สำหรับตัวอย่างนี้เราก็มาดูตัวอย่างการใช้ if ในการตรวจสอบเงื่อนไขเพิ่มเติมนะคะ ณตรงนี้นะคะเราต้องการที่จะ มีข้อมูลซึ่งเป็นยอดขายออกมานะคะ มีข้อมูลที่เป็นยอดขายออกมาแล้วเราต้องการหาค่าคอมมิชชั่นนะคะ เราต้องการหาค่าชุดนี้ออกมาว่าได้ได้ค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่นะคะ โดยเราตั้งเงื่อนไขว่าถ้ายอดขายนะคะ ถ้ายอดขายตั้งแต่นะคะ ใช้คำว่าตั้งแต่เนาะ ก็คือเครื่องหมายมากกว่าแล้วเท่ากับตั้งแต่ หมื่น ขึ้นไปนะคะ ให้เอาค่านั้นนะคะ ให้เอาถ้าเป็นจริงนะคะ ให้เอาค่านั้นไปคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นออกมานะคะ อย่างตำแหน่งข้อมูลชุดนี้นะคะ สิ่งที่เราได้นะคะ ยอดขาย ห้าพันหนึ่ง ซึ่งมันไม่เข้าเกณฑ์นะคะ ซึ่งมันไม่เข้าเกณฑ์ เมื่อไม่ได้เข้าเกณฑ์ก็ได้คำตอบก็คือไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นก็คือได้ศูนย์นั่นเองนะคะ อันนี้ไม่เป็นตามเกณฑ์ ไม่เป็นตามเกณฑ์นะคะ ค่าที่เป็นตามเกณฑ์นะคะ ตัวแรกก็คืออย่างของข้อมูลชุดนี้นะคะ ก็คือมีค่าตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาท ทำให้เขาได้รับค่าคอมมิชชั่นนะคะ อันนี้ก็ไม่เข้าเกณฑ์นะคะ อันนี้เข้าเกณฑ์ เข้าเกณฑ์ เข้าเกณฑ์ อันนี้ไม่เข้าเกณฑ์นะคะ เราจะมาลองทำดูนะคะ อ่ะ เราก็ขอก่อนอื่นเราก็ขอเคลียร์ค่าชุดเก่าตรงนี้ออกไปนะคะ ก็คือการล้างเนื้อหานะคะ อ่ะ เราก็มาใส่สูตรในการตรวจสอบค่านะคะ if ท้ายเมื่อต้องการตรวจสอบค่านะคะ เราก็ if ขึ้นมานะคะ แล้วก็วงเล็บเปิดนะคะ ก็จะมีตัวไกด์นำทางว่าเราต้องเติมค่าลงไปหรือว่าตัวแปรลงไปอะไรบ้างนะคะ เหมือนที่เราเคยคุยกันไปแล้วนะคะ ก็คือ logical test ก็คือเอาค่าอ่ะเอาค่าไหนมามาทดสอบอ่ะพูดง่ายๆตามนี้เลยนะคะ ก็คือตำแหน่งที่เอามาทดสอบนะคะ หรือว่าค่าที่เข้ามาใช้ในระบบก็คือชุดแรกก็คือตัวนี้นะคะ เป็นค่าที่อยู่ในตำแหน่ง ดี ห้า ตรงนี้นะคะ แล้วก็การใช้ logic ในการเปรียบเทียบนะคะ ก็คือมากกว่าและเท่ากับนะคะ นั่นหมายถึงตั้งแต่นะ ตั้งแต่เท่าไหร่ เกณฑ์เราอยู่ตรงนี้เราก็เลื่อนไปที่เกณฑ์เลยก็คือ อี สอง นะคะ ถ้าเป็นจริงนะคะ เป็นจริงคอมมาตัวต่อไปนะคะ เป็นจริงให้ทำอะไรคะ value if true นะคะ ให้เอาค่านั้นนะคะ ค่าของตัวมันเองนะคะ ก็คือ ดี ห้า นะคะ ไปคูณกับนะคะ ไปคูณกับค่าคอมมิชชั่นที่เราตั้งค่าไว้นะคะะก็จะได้คำตอบนะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าเราไม่ทำอะไรต่อเราปิด ปิด ปิด อ่า ปิดวงเล็บ อ่า จะได้คำตอบอะไรนะคะคำตอบก็คือเป็นเท็จนะคะ ก็คือค่าไม่เป็นจริงนะคะ ค่าไม่เป็นจริง นะคะ หากเราไม่ต้องการให้โชว์คำว่า float นะคะเราก็เพิ่มนะคะเราก็เพิ่มไปหนึ่งคำตอบนะคะก็คือค่าที่เป็นเท็จให้โชว์อะไรนะคะโชว์ศูนย์ก็คือไม่ได้รับค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะคะเราก็สามารถที่จะทำตรงนี้ได้นะคะทีนี้จุดต่อไปนะคะจุดต่อไปเราก็ทำเช่นเดียวกันนะคะซึ่งความง่ายของเรานะคะเราก็สามารถคัดลอกได้นะคะอ่ะแต่เมื่อเราคัดลอกลงมาแล้วไม่ได้คำตอบนะคะค่าคำตอบเป็นเป็นเป็นคำตอบที่ที่ถือว่า error นะคะเราก็มาตรวจสอบเพื่อความเข้าใจนะคะมันขึ้น value อ่า sharp value ก็คือหาคำตอบไม่ได้จะเห็นว่าตำแหน่งต่อไปมันมีการขยับนะคะเมื่อไรที่มีการคัดลอกนะคะในระดับของข้อมูลที่ไม่ได้อยู่ในช่องเซลล์ ระดับเดียวกันนะคะก็ข้อมูลก็ขยับนะอย่างเช่นนะคะยอดขายมันมันต้องเอามาคูณยอดขายซึ่งอยู่ อี สอง แต่พอคัดลอกมามันปรับมาให้เป็น อี สาม นะคะค่าอื่นก็ยังคงขยับตามก็ถูกต้องแล้วก็คือ D ดี หก คูณกับคูณกับยอดอ่าค่าคอมมิชชั่นนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถูกขยับนะคะเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่เราไม่ต้องการให้ขยับเราต้องล็อกค่านะคะอันนี้ก็ขยับหมดเลยนะคะอ่าตำแหน่งของ อี สอง นะคะ อี สอง เรายังคงต้องมาเปรียบเทียบนะคะมันต้องไม่ขยับนะคะมันเป็น อี สี่ อี ห้า นะคะเพราะฉะนั้นเราก็มีวิธีการไม่ให้ข้อมูลชุดที่เราคัดลอกไปไม่ไม่ให้มีการขยับก็คือ อี สอง นะเราก็ล็อกค่านี้ไว้นะคะล็อกค่า อี สอง ไว้การล็อกค่าเราก็เลือกข้อมูลชุดนี้นะคะแล้วเราก็ไปที่ เอฟ สี่ นะคะ เอฟ สี่ ที่คีย์บอร์ดเลยนะคะถ้าเราใช้โน้ตบุ๊กก็ใช้ฟังก์ชันไปด้วยนะคะแล้วก็จุดที่เราต้องล็อกอีกจุดหนึ่งนะคะก็คือนะคะตำแหน่งนี้สองตำแหน่งนี้นะคะเหมือนกันนะคะตรงนี้นะคะก็ เอฟ สี่ อีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อเราคัดลอกไปแล้วข้อมูลก็จะไม่ขยับนะคะลองดูอีกรอบหนึ่งนะคะนะข้อมูลก็ได้คำตอบนะคะตำแหน่งที่ไม่ต้องการให้ขยับก็คือยอดขายเพราะว่าทุกครั้งต้องมาเปรียบเทียบกับยอดขายชุดนี้นะคะถ้าเป็นจริงก็ต้องเอามาคูณกับค่าของ e อี สาม นะคะชุดนี้ข้อมูลก็ตัวอื่นๆก็ไม่ขยับเมื่อเราทำแบบนี้นะคะข้อข้อมูลอื่นก็ไม่มีขยับหรือเราจะเรียกว่าการตึงเซลล์นะคะถ้าเราต้องการยกเลิกเราก็เพียงแต่ไปเลือกตัวเดิมซ้ำนะคะต้องเลือกข้อมูลก่อนนะคะจุดของข้อมูลก่อนแล้วก็ไป เอฟ สี่ อีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นการยกเลิกนะคะหรือเราจะ พิมพ์เข้าไปตรงๆก็ได้นะคะก็คือต้องพิมพ์ตัวดอลลาร์นะคะหรือเราจะเรียกว่า string นะคะลงไปข้างแบบนี้ก็ได้นะคะนี่คือการพิมพ์แต่ละจุดนะคะเราเห็นว่าเราค่อนข้างใช้เวลาในการพิมพ์นะคะแต่ถ้าเราใช้ฟังก์ชันช่วยนะคะมันก็สามารถที่จะเสร็จภายในเวลาอันรวดเร็วนะคะงานเราก็เสร็จเร็วขึ้นนะคะอันนี้คือรูปแบบนะคะก็ลองไปหัดลองใช้ดูนะคะอันนี้คือเรายกเลิกการไม่ตึงค่านะคะอ่ะเมื่อเราคัดลอกไปแล้วข้อมูลก็จะถูกขยับนะคะจาก อี สอง ก็จะเป็น อี สาม อย่างเงี้ยซึ่ง เราไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้นเพราะว่าค่าข้อมูลตัวนี้เราไม่ต้องการให้ขยับนะเพราะว่าทุกตัวต้องมา เทียบกับตัวนี้เทียบกับตัวนี้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นข้อมูลเราไม่ต้องการให้ขยับนะอีกรอบหนึ่งนะคะอันนี้คือเคสของการข้อมูลที่ขยับนะคะก็จะเป็นตัว อี สาม ก็จะเป็น ตัวตัวต่อไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ล็อกค่านะคะหรือเราจะใช้คำว่าการตึงค่าไม่ให้ให้มีการขยับนะคะก็ฟังก์ชันแล้วก็ เอฟ สี่ ถ้าเราใช้โน้ตบุ๊กนะคะถ้าเราใช้เครื่อง พี ซี ก็ฟังก์ชัน เอฟ สี่ ซึ่งอยู่แถวบนสุดของคีย์บอร์ดได้เลยนะคะก็สามารถที่จะคำนวณได้นะคะสามารถที่จะได้ค่าที่ออกมาที่ตรงกับที่เราต้องการนะคะอันนี้ก็ สามารถที่คัดลอกได้เลยนะคะข้อดีของข้อมูลชุดนี้ก็ง่ายตรงที่ว่าเราตั้งเงื่อนไขไว้ตรงส่วนบนนะคะหากว่าเราต้องการเปลี่ยนเกณฑ์ตรงนี้เราก็เปลี่ยนได้เลยนะคะสมมติว่าเราต้องการเปลี่ยนเกณฑ์ใหม่ว่าเออยอดขายเนี่ยเราอยากจะให้คนที่ ขายได้น้อยหน่อยก็คือค่อยๆพัฒนาอ่าเราอาจจะมีการตั้งว่าอ่ะถ้าตั้งแต่ ห้าพัน ล่ะนะคะถ้าเราบอกว่าตั้งแต่ ห้าพัน เราก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะคะข้อมูลของอ่า ห้าพัน ก็จะเริ่มอ่าก็จะมีการมีตัวเลขขึ้นมาเพราะว่าเราตั้งเกณฑ์ขึ้นว่า ห้าพัน นะตั้งแต่ ห้าพัน ขึ้นไปแล้วก็คูณ ค่าคอมมิชชั่นที่ได้มานะคะก็แสดงว่าคนนี้ก็มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มขึ้นมานะคะจากจากจากเดิมที่ไม่ได้เลยนะถ้าเกณฑ์เราตั้งเกณฑ์ไว้สูงนะคะเราตั้งเกณฑ์ไว้สูงไล่หมื่นหนึ่งอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้รับคอมมิชชั่นนะคะส่วนถ้าเราต้องการลดเกณฑ์เราก็สามารถมามาลดเกณฑ์ตรงนี้ได้เลยนะคะส่วนเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะคะเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเราก็สามารถที่จะปรับแก้ไขได้เลยนะคะเมื่อตรงนี้ปรับข้อมูลข้างล่างก็ปรับนะคะ เราไว้ที่เดิมนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะข้อมูลก็เหมือนเดิมนะคะต้องการปรับสองตัวนี้ก็สามารถปรับได้เลยนะคะปรับเงื่อนไขข้อมูลชุดนี้ตัว Data ข้อมูลชุดนี้ยังคงเหมือนเดิมนะคะคำตอบก็จะเปลี่ยนไปนะคะอันนี้คือความง่ายนะคะอะลองไปประยุกต์ใช้นะคะ โอเคนะคะก็มาดูอีกตัวอย่างถัดไปนะคะก็คือการคิดโปรโมชั่นนะคะการคิดโปรโมชั่นก็คือว่าเป็นการใช้บัตรเครดิตนะคะ ใช้มากก็จะมีการคืนเงินอะไรประมาณนี้นะคะอย่างตรงเนี้ยสมมติว่าเราไปเจอเงื่อนไขบอกว่าเออถ้าใช้ ค่าใช้จ่ายนะคะตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปก็จะได้รับเงินคืนนะคะอันนี้คือได้รับเงินคืนนะคะเป็นช่วงของข้อมูลที่ที่ที่เป็นตามใบประกาศนะคะแต่ถ้าเราต้องการที่จะนำมาใช้ใน Excel นะคะเราก็ต้องปรับนะคะปรับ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 รูปแบบนะคะให้อยู่ในรูปแบบที่ Excel เข้าใจนะคะต้องมาปรับแบบอยู่ในรูปแบบนี้นะคะตั้งเกณฑ์แบบนี้นะคะก็คือก็คล้ายๆเดิมนะคะเพียงแต่เรารับเป็นช่วงข้อมูลที่ที่ระบุเป็นข้อมูลชุดเดียวอันนี้เป็นช่วงข้อมูลนะคะอันนี้คือภาษาที่ที่เราเข้าใจนะคะแต่ถ้าเราต้องการให้ Excel เข้าใจแล้วก็นำมาใช้นะคะเราต้องปรับอยู่ในรูปแบบตารางแบบนี้นะคะก็ไล่ตัวเลขเหมือนกันนะคะตั้งแต่น้อยไปหามากนะคะโดยจุดเริ่มต้นเราก็ให้เป็นคำตอบที่ที่ได้สเกลที่น้อยที่สุดก็คือศูนย์นะคะก็คือถ้าไม่ใช้จ่ายก็คือไม่ได้รับเงินคืนนะคะ ถ้าใช้จ่ายตั้งแต่ช่วงที่ ช่วงช่วงนี้ สามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยเราก็เอาเฉพาะค่าชุดแรกนะคะก็คือ สามพัน นะคะสำหรับช่วงที่สองนะคะก็คือช่วงเริ่มต้นแล้วก็ สิ้นสุดนะเรามองว่า หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยก็คือเป็นช่วงที่สองเราเราไม่ต้องระบุนะคะแต่เครื่องมันรับให้นะคะสามารถนำไปนำไปใช้ครอบคลุมนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหมือนกันนะคะจะเห็นว่าเวลาตั้งเกณฑ์นะคะเราเอาเฉพาะลำดับเริ่มต้นนะคะเริ่มต้นก็จะได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะ สามพัน ก็ได้หนึ่งร้อยนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็อยู่ที่เจ็ดร้อย ห้าหมื่น ขึ้นไปนะคะก็ ห้าพัน นะคะเราปรับให้อยู่รูปแบบนี้นะคะอ่ะลองมาใช้งานดูนะคะก็อันดับแรกก็ขอ เคลียร์ข้อมูลชุดนี้ก่อนนะคะข้อมูลทุกอย่างในตรงนี้เลยนะคะ ขอลบก่อนนะคะอ่ะสมมติว่าตัวนี้ไม่มีนะคะอ่ะแล้วเราก็จะมาเปรียบเทียบทั้ง VLOOKUP กับ อ่ากับ IF นะคะอ่ะเริ่มแรกนะคะ อ่ะเราก็ IF ขึ้นมาเลยค่ะ IF นะคะ IF แล้วก็ค่าที่เราเอามา test นะคะ logical test ก็คือค่านี้นะคะซึ่งถ้า ค่าที่มาเปรียบเทียบนะเปรียบเทียบกับตารางชุดนี้นะคะอ่าแล้วก็ตั้งแต่นะความหมายตั้งแต่ก็คือมากกว่าแล้วเท่ากับนะคะเท่ากับเท่าไหร่คะห้า ห้าหมื่นนะคะห้าหมื่น ห้าหมื่นนะห้าหมื่นเราไม่ต้องใส่เครื่องหมายจุลภาคนะคะรูปแบบจะไม่รับนะคะ เราต้องดูนิดนึงนะคะเวลาเราพิมพ์นะคะถ้านะคะถ้า ดี ห้า มีค่าตั้งแต่ ห้าหมื่น ขึ้นไปนะคะคำตอบที่ได้นะคะเราต้องการคำตอบที่ได้ถ้ามันตรงเงื่อนไขเราให้ไปทำอะไรนะคะเราให้เขาได้รับ ห้า ห้าพัน นะคะได้เงินคืน ห้าพัน แล้วก็พิมพ์ ห้าพัน แบบนี้เลยนะคะแล้วก็เราจะเริ่มต้นที่ค่าที่มากที่สุดนะคะะเมื่อจบเงื่อนไขนี้ถ้าไม่เป็นจริงอ่ะมีเงื่อนไขอ่ะมีเงื่อนไขเพิ่มขึ้นมานะคะก็คือถ้าไม่เป็นตามเงื่อนไขนี้ก็มา ทำเงื่อนไขที่สองนะคะถ้าไม่ใช่เงื่อนไขหนึ่งก็มาทำเงื่อนไขที่สองกรณีนี้เราก็คือเรามี nested if ก็คือใช้ if ซ้อน if นั่นเองนะคะ ตัวต่อมานะคะก็ยังคงเป็นตัวเดิมที่นำมาทดสอบนะคะถ้าไม่ใช่เงื่อนไขแรกก็ มาทำเงื่อนไขที่สองนะคะก็ยังคงเป็น if แล้วก็ระบุตำแหน่งที่เอามาทดสอบอย่างเป็นชุดเดิมนะคะก็คือ ดี ห้า นะคะรอบนี้ก็ตัวเลขก็จะลดหลั่นน้อยลงมานะคะจากจากเท่าไหร่คะจาก ห้าหมื่น นะคะก็จะเป็นลำดับขั้นนะคะซึ่งซึ่งลำดับก็จะน้อยลงมาตามตามตามนี้นะคะ หมื่นห้านะคะหมื่นห้าหมื่นห้า หมื่นห้าหมื่นห้าอ่าถ้าเป็นจริงนะคะได้เท่าไหร่ได้เจ็ดร้อยนะคะได้รับเงินคืนเจ็ดร้อยแล้วก็พิมพ์เจ็ดร้อยลงไปนะคะอ่าถ้ามีต่อเงื่อนไขต่อมาเราก็คอมมาแล้วก็ if ต่อเลยนะคะแล้วก็ระบุนะคะเงื่อนไขถัดไปเลยนะคะรอบถัดไปก็มาเปรียบเทียบกับ ตัวนี้นะคะตัวนี้นะคะตั้งแต่และเท่ากับ ก็คือ สามพัน นะคะ สามพัน นะคะ สามพัน ได้รับคำตอบก็คือหนึ่งร้อยนะคะตัวสุดท้ายไม่เข้าเงื่อนไขใดๆเลยนะคะ ตัวสุดท้ายไม่เข้าเงื่อนไขใดๆเลยเราก็สามารถที่จะพิมพ์คำตอบลงไปได้เลยนะคะนั่นคือเราให้คำตอบเป็นศูนย์นะคะ เราก็จะ if เราก็จะสั้นๆขึ้นมานะคะดูอีกรอบหนึ่งนะคะเราจะดูที่แถบ formula ตรงนี้ก็ได้นะคะถ้า ดี ห้า มีค่าตั้งแต่ ห้าหมื่น ได้คำได้เงินคืน ห้าพัน นะถ้าไม่ใช่เงื่อนไขนี้ก็มาตรวจสอบเงื่อนไขถัดไปนะคะ ถ้า มีค่าตั้งแต่นะคะ หมื่นห้าพัน นะคะ หมื่นห้าพัน ได้คืนเจ็ดร้อยอ่ะถ้าไม่ใช่เงื่อนไขนี้ก็มาทำเงื่อนไขถัดไปนะคะ สามพัน นะคะถ้า สามพัน ได้หนึ่งร้อยนะคะถ้าไม่เข้าเงื่อนไขใดๆเลยได้คำตอบก็คือเลขศูนย์นะคะแล้วก็ enter แล้วก็ติ๊กหรือเราจะ คลิกที่ตรงนี้ได้เลยนะคะคำตอบตรงนี้เราลืมอะไรคะอ่าณตรงนี้เขาบอกว่าข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อเราใช้วงเล็บเปิดนะกี่จุดคะหนึ่งจุด สองจุด สามจุดนะคะเราใช้วงเล็บเปิดสามจุดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปิดสามจุดแต่ตัวนี้เราปิดตัวเดียวเขาก็เลยขึ้นเตือนเรานะคะเราสามารถที่จะให้เครื่องมัน ปรับให้ก็ได้นะคะโดยตอบคำว่าใช่นะคะก็สามารถได้คำตอบเหมือนกันนะสุดท้ายเขาก็จะมาปรับให้เรานะคะอันนี้คือเป็นวิธีการที่ใช้เครื่องโดยโดยคนที่พิมพ์ไม่คล่องเท่าไหร่นะคะหรือเราจะใส่ให้ให้ครบทั้งสามตัวเลยโดยเขาจะไม่แจ้งเตือนนะคะก็ก็แล้วแต่ความชอบนะคะส่วนตัวเวลาพิมพ์งานแล้วเราก็อยากจะลดเวลาในการพิมพ์นะคะบางอย่างให้เครื่องตรวจสอบนะคะ ะทีนี้เรามาตรวจสอบความถูกต้องนะคะว่ามันจะ จริงไหมเราลองมาทำอีกอันนึงก็ได้นะคะก็เท่ากับนะ if นะคะอันนี้เราทำรอบที่สองนะคะเป็นการทบทวนนะคะก็ยังคงเปรียบเทียบจุดเดิมนะคะเท่ากับนะคะมากกว่าเราเท่ากับเท่าไหร่คะห้าหมื่น ห้าหมื่นนะคะถ้าเป็นจริงก็ได้เงินคืน ห้าพัน นะคะ คำตอบนะคะ เราได้เท่าไหร่คะเราได้ สองพัน ไม่เข้าเงื่อนไขใช่ไหมคะเพราะเราทำไม่เสร็จนะคะเราสามารถไปดับเบิลคลิกแล้วก็แก้ไขต่อได้นะคะ มันยังไม่จบนะคะเราก็คือเวลาเรามือใหม่เราพิมพ์งานนะคะเราอาจจะไม่ได้พิมพ์รอบเดียวแล้วได้คำตอบนะเราก็ค่อยๆแก้ขึ้นไปแบบนี้ก็ได้นะคะก็รอบนี้ก็ยังคงเอาค่า ดี หก นะคะ ดี หก ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็ได้นะคะแล้วก็ เท่ากับนะคะมากกว่าและเท่ากับเท่าไหร่ หมื่นห้าพัน นะคะ หมื่นห้าพัน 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 อ่า หมื่นห้าพัน ได้คำตอบก็คือเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยนะคะมีต่อนะคะเราก็ if ต่อเลยนะคะค่ายังคงเป็น ดี หก นะคะ ดี หก มีค่าตั้งแต่ สามพัน นะตัวสุดท้ายแล้วนะคะ สามพัน สามพัน ได้คำตอบก็คือหนึ่งร้อยนะคะถ้าไม่เข้าเงื่อนไขใดๆเลยก็คือก็คือได้คำตอบศูนย์อ่ะรอบนี้เราจะไม่ให้ error ก็ไม่ให้โชว์ก็ได้เราก็ใส่ให้ครบแล้วก็ enter ไปนะคะเห็นไหมว่าเราจะได้คำตอบเหมือนเดิม นะคะในเมื่อข้อมูลมันยังคงเหมือนเดิมนะคะอ่ะยังได้คำตอบเหมือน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 ที่ เราทำครั้งแรกนะคะก็คือคำตอบตัวนี้ คำตอบตัวนี้มัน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 ก็เหมือนเดิมนะคะเพียงแต่ว่าเวลาเราคัดลอกจุดที่เปลี่ยนก็คือจาก ดี ห้า ก็จะกลายเป็น ดี หก ต่อไปก็ ดี เจ็ด แต่ค่าอื่นๆยังคงเหมือนเดิมเพราะฉะนั้น Excel เราก็สามารถที่จะคัดลอกสูตรได้เลยนะคะโดยไม่จำเป็นต้องมาทำให้ครบทุกทุกสิบคนนะคะเราทำแค่คนแรกนะคะจากนั้นเราก็ดับเบิลคลิกลงมาแบบนี้เลยนะคะหรือเราจะลากลงมาแบบนี้นะคะได้เหมือนกันได้เหมือนกันนะคะเราจะใช้วิธีการที่ง่ายก็คือดับเบิลคลิกที่จุด มุมล่างขวาแบบนี้นะคะเราก็ได้คำตอบเหมือนกันนะคะปรากฏว่าทำไมไม่ได้คำตอบนะคะที่ไม่ได้คำตอบแบบนี้เพราะว่าเราไม่ได้ถูกเซตแบบตีตารางนะคะแต่ถ้าเราถูกสร้างให้เป็นข้อมูลชุดที่เป็นตารางนะคะเป็นตารางแบบนี้ นะขออนุญาตทำตารางนะคะทำให้เห็นนะคะทำตารางแบบนี้เราก็สามารถที่จะดับเบิลคลิกได้เลยนะคะจุดต่างกันก็คืออ่าเกิดอะไรขึ้นนะคะดับเบิลคลิกไม่ผ่าน อ่ะก็ไม่เป็นไรนะคะลากเอากันแล้วกันนะคะอ่ะอีกรอบหนึ่งนะคะอีกรอบหนึ่งลองดูนะคะอ่ะเคลียร์ค่าอ่ะเดี๋ยวเคลียร์ค่า รอบนี้เราลองดับเบิลคลิกดูซิ อ่ะก็จะได้คำตอบนะคะก็คือบางบางตัวเราเราไม่ได้ทำเซตค่าตารางนะคะก็อาจจะใช้งานค่อนข้างยากๆหน่อยนะคะก็อันนี้คือเป็นการตีตารางนะคะเป็นการตีตารางแล้วก็ลองอีกรอบหนึ่งนะคะอ่ารอบนี้คงไม่พลาดเนาะเคลียร์ข้อมูล นะคะดับเบิลคลิกข้อมูล ก็ได้คำตอบเหมือนกันนะคะ ก็ ค่อนข้างที่จะง่ายนะคะ ต่อไปเราจะลองมาเปรียบเทียบกับการใช้ VLOOKUP ซึ่งซึ่งเรา ทดสอบไปแล้วนะคะ รอบนี้เราก็เป็นการทดลองความรู้อีกอันนึงนะคะ ก็คือเปรียบเทียบระหว่างการใช้ if กับการใช้ VLOOKUP นะคะ เพราะว่าข้อมูลมันค่อนข้างที่จะใช้งานร่วมกันได้นะคะะรอบนี้เราลองใช้ VLOOKUP นะคะ เราลองใช้ VLOOKUP จะทบทวน VLOOKUP กับ if คู่กันนะคะ ก็เวลาท่านสะดวกใช้ตัวไหนก็ จะได้หยิบมาใช้ได้เลยนะคะ ถ้าเราใช้กรณีของการใช้ VLOOKUP ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็พิมพ์คำสั่งขึ้นมาให้ถูกต้องนะคะะมันมีในระบบอยู่แล้ว แล้วก็ดับคลิกขึ้นมาเลยนะคะะรอบนี้เราก็มาพิจารณาคำว่า lookup value นะคะ ยังคงเป็นการค้นหาตามค่านะคะ ตามค่าใดค่ายอดใช้จ่ายชุดนี้นะคะ จากนั้นนะคะ รูปแบบของ รูปแบบตัวไกด์นำทางเรานะคะ ก็จะก็จะระบุตัวถัดไปแล้วก็คอมมาเลยนะคะ ตัวถัดไปก็จะบอกว่า table array นะคะ ซึ่งรูปแบบ table array นั้นก็คือรูปแบบของฐานข้อมูลที่เป็นคำตอบเราเอาเซตไว้ที่ค่านี้นะคะเราก็เลือกข้อมูลชุดนี้เลยนะ อันนี้คือมองเป็น table array ก็คือข้อมูลที่เป็นคำตอบ ซึ่งเราต้องดึงมาจากตารางชุดนี้นะคะ นี่คือความหมายของ table array นะคะ จุดต่อไปนะคะก็คือ column index นะคะก็คือตำแหน่งของคำตอบนะคะตำแหน่งของคำตอบนะตรงนี้เรานับเป็น column index นะคะ เราเรามองว่าเกณฑ์มันอยู่ลำดับที่หนึ่ง รับเงินคืนอยู่ลำดับที่สองนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องการคำตอบอยู่ที่ลำดับที่สอง เพราะว่าตรงนี้มองว่าเป็นสองนะ เกณฑ์เป็นหนึ่ง รับเงินคืนเป็นสอง เราก็เลยต้องใส่เลขสองนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็คือ เราจะเอาค่าไหนมาแสดงนะคะ โดยทั่วๆไปเครื่องมันจะถูกเซตไว้ที่ค่า true อยู่แล้วนะคะ เราลองใช้ค่า true นะให้ตรงกันที่ใกล้เคียงอ่ะลองดูนะคะ แล้วก็ enter ลงไปนะคะ ก็ได้คำตอบนะคะ ถ้าไม่ได้คำตอบอ่าเหมือนกันนะคะ เพราะเพราะฉะนั้นถ้าเจอแบบนี้อ่ามันก็จะเป็นเคสเดียวกันนะคะ ก็คือว่าเราต้องล็อกค่าไม่ให้ตารางมีการขยับ อย่างเช่น ตารางของเราตำแหน่งเราเริ่มต้นอยู่ที่ เอ็ม สี่ จนถึง N เอ็น แปด อ่า นะคะ เอ็ม สี่ จนถึง เอ็น แปด แต่ตัวถัดไปนะคะ มันกลายเป็น เอ็ม ห้า อ่า เอ็ม หก ไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหลักการนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ตรงตรงนี้เราก็มีการล็อกค่านะคะ เราก็จะได้คำตอบ ก็ เอฟ สี่ นะคะ เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นเราก็ทำการ คัดลอกนะคะ ก็จะเห็นว่าเราใช้ if หรือ VLOOKUP เราก็จะได้คำตอบเช่นกันนะคะ หวังว่าท่านจะได้นำไปประยุกต์ใช้งาน